ที่ผมไม่หยิบตา Boombot ใน augment แรกนะครับ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่าผมจะไปเล่น Boombot ดีหรือเปล่านะครับ แต่ก็คิดๆดูแล้วหยิบมาเป็นแบบว่าไอ้ Gas Cannon ดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเล่นได้หลากหลายมากกว่านะครับ แล้วตอนนี้คือผมเพิ่งเห็นไอเทมแล้วว่าผมสามารถทำเป็น Kraken ได้นะครับ ก็เล่น Kog'Maw คือเก่งเลย ซึ่ง บี เอส Kog'Maw มันจะมีอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือกุนซูกับ Kraken นี่ควรจะมีเลย Kraken Fury ก็คือไอเทมใหม่ที่ปรับมาจากลูนานเมื่อก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือต้องมีเลยนะ สอง ชิ้นนี้และอีกชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นเจาะเกราะก็ได้ หรือของ damage อะไรก็ได้นะครับ ก็แอบคิดแล้วว่าเอ้ยมี Kog'Maw สองดาวด้วย บวกกับทำ Kraken ได้ด้วย แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้มั่นใจหรอกนะว่าจะไปดีหรือเปล่า แต่ในที่สุดก็ได้ไปนะครับ เพราะว่า Kog'Maw มันออกมาเยอะด้วย แล้วก็มี Vanguard ออกมาเยอะพอสมควรเลย ซึ่งต้นเกมผมสามารถเปิดเป็น Vanguard กับ Kog'Maw ได้คือมันเก่งมากๆนะครับ ก็คือ win streak ยาวเลยอ่ะตอนนี้คือผม commit แล้วว่าผมไปเล่น Kog'Maw แน่นอนนะครับ Kog'Maw reroll ก็คือทำ Kraken ไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาไอเทมอีก สอง ชิ้นที่จะให้มันนะครับ แต่กุนซูนี่คือต้องมีแน่ๆครับ ไม่มีนี่คือมันจะไม่ไหวเลยนะ ก็คือควรจะมีจริงๆ ก็คือผ่านในรอบวงมานี่ผมได้ธนูเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือหวังลุ้นว่ามันจะ drop ล็อตให้เราในรอบรอบ creep stage สองนี้นะ ก็คือจะได้กุนซูเลย อีกชิ้นหนึ่งถ้าดีที่สุดสำหรับผมนะ ผมชอบเป็น Gunblade นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับ Kog'Maw อ่ะ ถ้าเกิดมี Gunblade มันก็จะมีฮิวเลือดใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้ Kog'Maw มันไม่ตายแน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอาจจะมีเป็น augment ที่เกี่ยวกับดูดเลือดได้ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็น Deathblade หรือไม่ก็เจาะเกราะแทนนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าของมันจะได้เป็นยังไงนะ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยอยากจะทำมากที่สุดนั่นก็คือ ไอ อี นะครับ เออใช่ ไอ อี นะครับที่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องทำนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราเล่น reroll หนึ่งบาทใช่ไหมก็คือ trick อย่างหนึ่งก็คือผมจะไม่กดอัพเวลเลยนะครับในรอบ stage สองนะ เพราะว่าไอ้รอบสามขีดหนึ่งเนี้ยมันจะยังเวลสี่อยู่ ซึ่งเราจะมีโอกาสเจอตัว หนึ่ง บาทได้เยอะมากๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ roll Kog'Maw hit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม แล้วข้อเสียคือแม่งไม่ drop ล็อตมาให้ผมในรอบ creep ของ stage นี่เว้ย stage สองไอ้ใช่ผมก็ต้องใส่ไอเทมชิ้นครึ่งไปอีกยาวเลยทีนี้ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าในรอบวงของ stage stage สามเนี่ยแม่งจะได้สล็อตหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิด Kog'Maw มันไม่มีกุนซูคือมันจะตีช้าแล้ว damage มันจะมาช้านะ Kog'Maw เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ scaling เยอะพอสมควรเลยและ augment ไม่ใช่ augment ครับผู้ผิดอ่าและไอเทมของเราก็เป็นไอเทมที่เกี่ยวกับการ scaling ด้วย สอง ชิ้นเลยก็คือนั่นแหละครับ ไม่มีกุนซูมันจะช้ามากๆนะ โอเค ส่วน augment ที่ สอง นี่ผมอาจจะหยิบเป็น Belt Overflow ดีหรือเปล่าเนี่ยครับ เพราะว่าผมต้องการของแทงใช่ไหมซึ่ง Vanguard เรามันมีเกราะอยู่แล้วเว้ย หยิบ belt มาทำ Warmog สักหลาย ๆ อันนี่คือยังไงก็คุ้มแน่นอน ผมก็เลยตัดสินใจหยิบมานะครับ เพื่อที่จะ win streak ต่อด้วยในรอบ stage สามนี้นะ ก็คือ belt เรานี่ได้ใช้คุ้มแน่นอนขาด Sunfire ด้วยนะครับ ก็คือหยิบมารอเกาะอีกหนึ่งอันก็จะทำเป็น Sunfire ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็คือคุ้มนะไอ้ Belt Overflow อันนี้นะครับ ผมมีดาบอยู่อันนึงอะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะทำไอ้ตัวของ จี เอส เท่าไหร่เว้ย เพราะว่าผมอยากจะได้กุนซูมากกว่านะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะนะถ้าเกิดแม่งไม่ drop ขึ้นมานี่ก็คือหยาบพอสมควรเลยนะ มันจะหยาบมากๆนะครับ ก็หวังนะว่ามันจะได้กุนซูสักทีนะครับในเกมนี้ แล้วสิ่งที่ผมจะแนะนำอีกอย่างในการเล่น comp นี้นะครับก็คือเราควรจะมี Kog'Maw เยอะๆนะครับในช่วงต้นเกมนะสักประมาณสามตัวสี่ตัวขึ้นไปนะถึงจะเล่น Kog'Maw reroll แล้วคุ้มนะครับถ้าเกิดไม่มี Kog'Maw เลยหรือมีน้อยนะครับแล้วมา roll อีกทีในรอบ stage สามเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะไม่ทันได้นะผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะให้มันเก่งจริงๆควรจะมี Kog'Maw เยอะๆในรอบ stage สองนะครับเจอสัก สามสี่ ตัวเนี่ยอ่ะแล้วมา roll Kog'Maw ในรอบ stage สามขีดหนึ่งหรือไม่ก็สามขีดสอง roll เรื่อยๆจนได้สามดาวแบบผมเนี่ยมันจะเก่งกว่านะครับก็คือควรจะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดแม่งมีน้อยมากแล้วไม่เจอเลยในรอบ stage สองมีตัวเดียวอะไรเงี้ยไปเล่น comp อื่นดีกว่าครับจริงๆโอเคนี่ก็ผมขึ้นเวลหกมาใช่ไหมผมก็พยายามจะหาตัวแท้งให้มันได้สามดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นสกาเนอร์ก็ได้หรือไม่ก็อ่าวายก็ได้นะครับให้มันสามดาวนะวายก็เป็นตัวที่เก่งนะครับถ้าเกิดมันสามดาวให้เรานะโอเคก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นในตัวของเคนก็ได้หรือว่าไอ้ลาสนะครับอ่าเคนกับลาสแหละมันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเกิดมันสามดาวได้ก็ดีก็คือต้องมีตัวแท้งสามดาวสักสองตัวครับให้มันแบบยืนให้ Kog'Maw ได้ยิงเรื่อยๆอ่ะมันจะเก่งที่สุดนะแล้วก็อีกอย่างบอร์ดนี้ก็คือมันไม่จบแค่นี้นะครับในการ roll ครบสามตัว roll อะไรเนี่ยต้องไปจบเวลเก้าให้ได้นะครับหาตัว สี่ห้า บาทมาช่วยเล่นนะครับไม่งั้นคือ damage ช้าแน่นอนนะครับ Kog'Maw ตัวเดียว damage มันช้ามากท้ายเกมอาจจะต้องมีซาย่าสองดาวมี item มาช่วยแบกนะครับไม่งั้นคือไม่ไหวแน่ๆนะช่วงท้ายเกมนะครับ Kog'Maw มัน damage ช้าจริงๆแต่ว่าในช่วงต้นเกมนี่คือ Kog'Maw แม่งแบกได้แน่นอนครับโอเคอันนี้ผมก็เจอเป็นลีโอน่านะตอนเลเวลหกนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีสล็อตลงอยู่ดีนะผมก็พยายาม roll หาตัวแท้งสามดาวนะครับก็คือได้วายใกล้จะสามดาวและขาดแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็สกาเนอร์ขาดอีกสองตัว ตัวใดตัวหนึ่งแหละถ้าเกิดมันสามดาวปุ๊บผมก็จะขึ้นเวลเลยผมก็จะไม่ roll ต่อแล้วแล้วก็ไปรอเก็บระหว่างทางเอานะครับแล้วในรอบ creep stage สามนี่ผมก็หวังนะว่าจะ drop ล็อตให้ผมสักทีแล้วแม่งไม่มีอีกแล้ว drop belt เพิ่มมาให้อีกสองอันนี่ <laughs> กูจะรู้อ่ะ อ่าแล้วผมต้องผมต้องทุบว่ะไม่งั้นคือไม่งั้นคือหมดหวังแล้วอะไอ้เชี่ยคือหยาบมากเว้ยโอเคอ่ะเดี๋ยว roll กันต่อแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ได้สกาเนอร์มา ก็โอเคสกาเนอร์สามดาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุบ อะไรสักอันหนึ่งทิ้งแล้วกันเอา belt ไปทำ Warmog ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวทุบ belt อีกอันหนึ่งแต่ว่า belt อีกอันหนึ่งเราก็ทำต้องทำ Sunfire อยู่ดีเว้ยทุกคน ไอ้เชี่ยคือ item มันค่อนข้างจะระยำตำบอลอยู่นะผมเลยมันไส้นะครับใส่แม่งสกาเนอร์สาม Warmog ไปเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวทุบหมัดอันนี้แล้วกันให้มันออกมาเป็นล็อตให้เราได้ก็จะดีนะครับเออต้องทุบแหละโอเคยังไม่ทุบนะครับใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็รอลุ้น augment ของ stage สามว่าจะออกเป็นแพนโดลงแพนโดล่าให้เรานะครับแบบจริงๆอ่ะควรจะมีกุนซูครับผมก็รออยู่อ่ะคือตอนเนี้ยถ้าเกิด Kog'Maw ไม่มีกุนซูยิ่งกลางเกมนี่คือแพ้แน่นอนครับแพ้เลือดไหลเรื่อยๆแน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดเจอคินเด็ดเยอะก็ควรจะ roll คินเด็ดสามดาวด้วยนะครับแล้วก็หา item ให้มันนะอาจจะพูดต่อนี่ผมเจอเป็น augment ล็อตนะครับผมเลยหยิบแม่งเลยไม่สนแล้วว่าจะได้ดามง damage เวทอะไรคือผมอยากได้ล็อตตอนนี้ผมเลยหยิบแม่งเลยนะเอามาทำกุนซู ไอ้เชื่อคือไอเทมมันค่อนข้างจะบัดซบอยู่อ่ะเอออ่ะเมื่อกี้พูดถึงอ่า roll คินเดดใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดมันเจอคินเดดหลายตัวผมก็แนะนำว่า roll มันก็ดีนะครับมันจะเป็นตัว damage ให้เราได้ตัวหนึ่งเลยนะคินเดดก็เป็นตัวมี damage นะครับถ้าเกิดมันสามดาวนะมีไอเทมครับมันก็ช่วยแบกพร้อม Kog'Maw ได้ไอตัวคินเดดมันจะเป็นแนวแบบ damage burst เว้ยแล้ว Kog'Maw มันก็จะเป็นตัวแบบ scaling ไปเรื่อยๆเออมันก็ combo กันได้อยู่นะครับก็นะถ้าเกิดได้คินเดดสามดาวด้วยก็จะดีอันนี้ผมก็พยายามจะขึ้นเวลแปดเลยนะอยากจะเปิดเป็น สี่ Vanguard ให้ได้นะครับผมก็คิดว่าไอ้เชี่ยเอ้ยขาดสองบาท <laughs> ไม่รู้จะลงอะไรดีนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วผมก็ต้องรอรอบหน้าแล้วกันคำนวณตังค์ผิดนะครับกะว่าแบบเออกด up แล้วแบบขึ้นได้เลยสุดท้ายแม่งขาดสองบาทเนี่ยผมนับเลขผิด <laughs> หยาบมากๆโอเคก็เดี๋ยวรอบหน้าให้ขึ้นก็ได้นะครับเพราะที่ผมอยากขึ้นเพราะผมอยากจะ win streak ต่อเว้ยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง roll อะไรแล้วเราอยากจะไปเวลเก้าหาตัวของอ่าซายามาเติม damage ท้ายเกมนั่นเองก็คือ tempo ไปเลยเพื่อที่จะเอา win streak ต่อยังไงมันก็ดีกว่านะครับแต่ไอตัวของสกาเนอร์เรานี่แบบยืนโคตรนานนะอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งเห็นไหม Kog'Maw มีโอกาสที่จะตายได้นะครับโดนดามง damage อะไรเนี่ยใกล้ตายเลยถ้าเกิดเรามีดูดเลือดมันก็จะไม่ตายนะไออีอ่ะเปลี่ยนจากเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆผมก็ต้องทำเห็นไหมเพราะว่าล็อตมันหายากเว้ยตอนเนี้ยผมไม่เจอล็อตเลยแล้วก็หาธนูก็ยากจะไปทำ จี เอส อ่ะแล้วก็เจาะเกาะก็คือผมไม่มีธนูอีกแหละธนูก็หายากไอ้เหี้ยล็อตก็หายากเหลือแต่หมัดนะครับผมก็เลยต้องทำเป็น ไอ อี นั่นแหละอันนี้คือด้วยความจำใจนะต้องทำนะครับแต่ถ้าเกิดได้เป็นอย่างที่บอกไปนั่นก็คือการเบสหรือไม่ก็ จี เอส หรือไม่ก็เจาะเกาะก็ได้จะดีกว่านะครับ ไอ อี นี่คือ choice ท้ายๆนะที่ควรเลือกจะทำนะครับแล้วมาในรอบนี้คือผมเจอวายโดยที่ไม่ต้อง roll เลยก็คือสบายเลยครับแล้วก็ผมได้ Sunfire เรียบร้อยแล้วนะได้มาจากรอบวงของ stage สี่นี่นะครับผมได้เกาะมาแล้วก็มี belt เหลืออยู่ผมก็เลยได้เป็น Sunfire นะครับตอนนี้ก็คือผมขาดเจาะเกาะอย่างเดียวนะแล้วก็หาดูดเลือดให้ Kog'Maw สักชิ้นหนึ่งก็จะดีนะครับก็จะ cap ward เลยแต่ว่าผมพยายามจะขึ้นเวลเก้าให้ได้ก่อนนะครับไปหาตัวของซาย่ามาช่วยทำ damage ท้ายเกมนะครับถ้าเกิดไม่มีซาย่าทำ damage ท้ายเกมคือ damage Kog'Maw ตัวเดียวไม่พอแน่ๆนะครับทุกคนไอช่วงกลางเกมกับต้นเกมเนี่ยมันอาจจะพอแบกได้อยู่หรอกแต่พอเข้าเข้า late game ปุ๊บ Kog'Maw damage ไม่พอแน่ๆนะครับโอเคนี่ผมเลยหยิบเป็น backline golem แล้วกันเอามาช่วยทำ damage นิดๆหน่อยๆนะครับแต่จริงๆหยิบเป็นแท้งอาจจะดีกว่าหรือไม่ก็สุ่มไปก็ดีกว่าแต่ผมคิดว่าผมขาด damage ตัวหลังไว้ผมก็เลยอ่ะหยิบเป็น golem ที่ใส่ของตีไกลแม่งเลย <laughs> จริงๆอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะโอเคก็เดี๋ยวมาเปิด item กันก่อนนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะถ้าเกิดได้ธนูผมก็จะไปทำ จี เอส นะอันนี้ผมทำเป็น ไอ อี ให้คินเด็ดไปกันไปก่อนแล้วกันรอใส่ให้ไอตัวของสายานะแต่จริงๆผมตัดสินใจผิดนะเออใช่เนี่ยผมตัดสินใจผิดผมหยิบอย่างอื่นจะดีกว่าแต่ว่าใน ไอเนี่ยผมอยากได้เจาะเกราะเหมือนกันแหละ แต่ก็ต้องทำ item แบบนี้นะ ก็ประมาณว่าผมได้เจาะเกราะมาด้วยมันก็ดี แต่ว่าของที่เหลือคือมันต้องทำเป็น ไอ อี จริงๆนะครับ จะเอาไปทำเป็นอย่างอื่นมันก็ อาจจะไม่ได้เจาะเกราะใช่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละครับ คือเจาะเกราะกับตัดฮิวที่ควรจะมีทุกเกมจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่มีคือมันจะเล่นยากนะครับ damage มันจะน้อยลงใช่ไหมโอเคก็นั่นแหละครับทำใจไป ก็ใส่ E ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหา item ใหม่เรื่อยๆก็ได้ มันก็เล่นได้อยู่แหละครับ ไอ อี อ่ะ แต่เป็นอย่างอื่นมันจะดีกว่าไง โอเค อันนี้เจอเป็นบ้านอ่าอนิมานะครับ เขามีสายาอยู่หลายตัวด้วย แต่ว่าผมต้องหาซายาให้ได้อะท้ายเกมอะถ้าเกิดผมไม่มีซายาคือ damage ผมไม่พอแน่ๆไอช่วงแบบ stage สี่ stage สามเงี้ย stage ห้าเงี้ย Kog'Maw มันก็อาจจะแบกได้อยู่หรอก แต่พอเข้า stage หกเมื่อไหร่แล้วก็บอกเลยว่า Kog'Maw damage ไม่พอแน่นอนครับ โอเค เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มเคลียร์บอร์ดช้าแล้วเว้ย เพราะว่าคนอื่นเขาเริ่มแบบฮิตนู่นฮิตนี่กันหมดแล้วอะบอร์ดเขาเริ่มแข่งกันแล้ว Kog'Maw ตัวเดียวมันอาจจะแบกไม่พอ แต่ด้วยความที่ตัวหน้าเรามันถึกด้วยแหละครับทุกคน หยิบเป็น Belt Overflow มาเห็นไหมมันก็เลยค่อนข้างจะยืนได้นานอยู่ แล้วมันก็เลยแบบเออ Kog'Maw มันก็เลยแบบพอแบบไอ้นี่ได้อยู่อะแบบทำ damage ได้เรื่อยๆอยู่อะถ้าเกิดตัวหน้าบางด้วย Kog'Maw ไม่มีดูดเลือดด้วยนี่คือ แย่แน่ๆครับ อันนี้ก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าผมเลือก augment มาดีด้วยแหละเนาะถึง augment ที่สามมันจะค่อนข้างจะไร้สาระไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าหยิบด้วยความจำใจนะครับอันนั้นอะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาล็อตไม่ได้จริงๆเว้ยผมเลยต้องจำใจหยิบอะนะ โอเค รอบนี้ก็เจอเป็น Warmog นะครับผมเลยหยิบแม่งเลยของที่เหลือคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เอช โอ เจ กับ ไอ อี <laughs> เจาะเกาะก็มีแล้ว ผมเลยหยิบเป็น Warmog แม่งเลยเอามาใส่นะครับ Vanguard เราจะได้ถึกมากยิ่งขึ้นนะนะเฮ้ย item เกมนี้นี่คือจะพูดว่าแย่ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ โอเค นี่ผมก็น่าจะขึ้น เก้า เลยนะครับ แล้วก็หาเป็นซาย่าสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะนั่นแหละ อย่างที่บอกครับทำ damage ท้ายเกม อันนี้ผมเจอเป็นจริงนะ ก็ลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันได้ Vanguard แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะหาซาย่าเจอหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะว่ามีคนเล่นอยู่ไอ้บ้านอนิมาสควอตนั่นแหละครับ โอเคก็ roll ดูได้เป็นเซรินะ แต่ว่าเอาไปแทนคินเด็ดก่อนไหมแทนคินเด็ดก่อนก็ได้นะครับ เซริมันเป็นตัวสี่บาทอะไงมันก็เก่งกว่าคินเด็ดแน่ๆครับ แต่เซริมันก็ damage ช้าอยู่นะ ใจก็อยากได้สายามากกว่าแล้วครับ แต่ผมก็ยังเก็บตัวหนึ่งดาวไว้นะ เพราะว่าคินเด็ดจะเป็นตัวเชื่อมสอง trait เลย นั่นก็คือ Rapid Fire กับ Marksman นั่นเอง ถ้าเกิดเราเจอซายาคือไม่มีคินเด็ดนี่มันจะเล่นยากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มี Marksman นะนะ จะทำให้ซายาเรามันเบาลงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดู Kog'Maw แล้วครับว่ามันยังพอแบกได้อยู่ไหม แต่ด้วยความที่ผมหยิบ augment แรกมาเป็น Gas Cannon ด้วยแหละครับ damage มันก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะ Kog'Maw เรานะครับ มันได้ตัวคูณ damage เพิ่มมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง มันก็เลยค่อนข้างแรงนิดนึง augment เรามันดีด้วยแหละ ถึงสุดท้ายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็มันก็ยังดีอยู่ครับ เพราะว่ามันได้คุณซูมานั่นแหละเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมา roll กันต่อดีกว่า หาซายาสักตัวหนึ่งตอนนี้ โอเค เจอเรียบร้อยครับ สายามาแล้ว ก็ลงแทนจริงไปเลยนะ แล้วก็ได้ Anima Squad ด้วยนะครับ ก็หยิบเป็นไอ อีมันชื่ออะไรวะ U W U เนี่ยไอที่มันอ่านว่าอะไรวะทุกคนนั่นแหละ Blaster นะครับก็เลยหยิบมาแล้วก็ได้ซายามาใช่ไหมผมก็เอาไปใส่เลยนะครับก็เหลือเงินยี่สิบบาทเดี๋ยวก็ roll ต่อนะครับหาซายาสองดาวแล้วเจอเวลิโอนาสองดาวก่อนอย่างดีนะที่เรายังเจอนะครับเพราะว่ามีคนเล่นตัวของอ่าอนิมาอยู่มันเลยทำให้หาตัวยากที่หนึ่งแต่ก็ยังดีนะครับที่เรายังเจอนะแต่ผมอยากได้ซายามากกว่าดิตอนนี้อยากได้ซายาสองดาวนะครับ แต่เลียวนาสองดาวก็ดีอยู่แต่ damage เรามันจะไม่ค่อยจะไหวเอานะ <laughs> เพราะมันเข้ามันจะเข้า stage หกอยู่แล้วทุกคน แต่บอร์ดเรามันแข็งอยู่แหละเออตัวแท้งเรามันถึกเว้ยสามหัวหมอกอะไอ้แค่สกาเนอร์คือแม่งยืนได้ทั้งวันเลยดูเลย โคตรถึกอะแล้ว Kog'Maw เราก็ได้ยิงเรื่อยๆเลยปะเฮ้ยโหดอยู่นะเอ้า Kog'Maw ตายนะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีดูดเลือดมีโอกาสตายอยู่แต่ว่าสกาเนอร์แม่งโคตรถึกเอือไม่ไหวนะครับบ้านนี้ Kog'Maw เรา damage หมื่นสองแล้วรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้น item ของ รอบคลิปนี้ดูว่าจะได้เป็นอะไรดีๆไหมนะครับ อาจจะอยากอาจจะอยากได้เป็น จี เอส นะหรือไม่ก็โชจินให้สายานะครับ สรุปแล้วแม่งมี ไอ อี ดีที่สุดไอ้ <laughs> ไอ้ใช่คือ item ตาดีที่แบบ นั่นแหละนะเออทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่ามันค่อนข้างจะติ๊งต้องอยู่ผมเลยหยิบเป็นสอง ไอ อี แม่งเลยนะครับมันไส้ใส่สายาไปเลยแล้วผมก็ dupe ไปเลยด้วยเพราะว่าถ้าเกิด roll แล้วไม่น่าเจอแน่โอเคก็เลย dupe ไปเลยนะดีนะครับได้ dupe ทองมาจากรอบคีบนะโอเคไอตัวของอักเมนลอตที่หยิบมามันก็ไม่ได้แย่นะมันมีมันมีเกาะอยู่นะครับที่เป็นความสามารถเสริมมานะก็ไม่แย่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ดีแล้วครับเอาไปหยิบอย่างอื่นจะดีกว่าถ้าเกิดเรามีกุนซูแล้วอ่ะเออ โอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมนี้ผมจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะอันนี้คือผมมาดูไอตัวของ item ใหม่นะครับไอไอเนี้ย อ่า Fury Kraken Fury แบบเป็นของแสงอะสรุปมันเปลี่ยนชื่อนะแล้ว damage มันก็เหมือนเพิ่มเป็นสองเท่าเลยเว้ยก็คือเหมือน feel แบบกุนซูแหละแต่ว่าเพิ่ม stack ขึ้นเป็นสองเท่าก็คือถ้าเกิดได้นี่คือ Kog'Maw เราปีศาจแน่ๆนะครับ โอเคตอนนี้เลือดผมเหลือแบบโคตรเยอะเจ็ดสิบกว่าทุกคนเออนั่นแหละครับ Kog'Maw มันแบกอยู่นะมีเลือดเล่นท้ายเกมเยอะอยู่ถ้าเกิดไปเวลสิบลงเป็นตัวห้าบาทสักตัวหนึ่งได้ก็จะดีมากๆเลยนะตัวที่ผมจะแนะนำให้ลงท้ายเกมก็ต้องดูของครับว่าเรามีของอะไรเหลือถ้าเกิดเป็นของเวทเยอะก็อาจจะลงเป็นออร่าก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นของแท้งเยอะก็อาจจะลงเป็นแซกของ fighter เยอะก็ลงเป็นโคโบโกะหรือไม่ก็เวียโกอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็แค่ฟอร์ดที่เวลเก้านี่แหละทุกคน ก็ไอ comp เนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น comp ที่เล่นเอา top four นะมันเป็น comp ที่อาจจะเอา top ทู top one ยากนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็น comp ที่แบบเล่นเอา top four จริงๆแต่ถ้าเกิดแบบฟลุกๆอ่ะก็อาจจะได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะเห็นไหมเนี่ย stage หกอ่ะทุกคนมันเริ่มสู้คนอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่า damage มันเริ่มไม่พอแล้วนะอย่างที่บอกเลยครับว่ามันเป็น comp ที่เล่นเอา top four ครับทุกคน โอเคส่วนในรอบวงนี้ผมได้มาเป็นอะไรไม่เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าได้เป็นของ damage ให้ซายาหรือเปล่าได้มาเป็นเอ่อ red buff นะครับน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งที่ผมเลือกหยิบมาเนี่ยเออ โอเคสรุปแล้วผมหาซายาไม่เจอนะเห็นไหมดีนะครับที่ผมได้ dupe มาไม่งั้นคือ damage ผมไม่พอแน่ๆเว้ย โอเคแต่ผมมีที่ทุบอยู่แต่ผมก็ไม่อยากทุบอะกลัวทุบไปแล้วมันออกมาเป็นของเวทอย่างเงี้ยแย่เลยนะจริงๆ red buff เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับใส่ให้สายยาเออผมก็เลยไม่ทุบแล้วกันเก็บไว้อย่างนี้แหละแล้วก็เดี๋ยว position กันใหม่นิดนึงนะครับเอาวายมารับตรงนี้แล้วก็เอาสกาเนอร์มารับตรงนี้นะครับเปลี่ยนโพนิดนึงเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเจอที่สองใช่ไหมก็เอา carry ไว้ฝั่งฝั่งขวาเว้ยผมก็เลยอ่ะเอา Kog'Maw มาเจาะตรงนี้ดีกว่าเผื่อแบบฟุกๆเข้าถึง carry เขาได้นี่คือชนะได้เลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าภาพในเกมจะเป็นยังไงนะครับบ้านนี้เล่นเป็นไดนาโมเอ่อไนโตนะ เอ็ม เอฟ แบกนะครับบอร์ดนี้คือโหดอยู่นะเออรีโลไนโตนะครับแต่ว่าบอร์ดเราก็โหด <laughs> บอร์ดเราก็ไม่ได้ขี้เกียจนะเว้ยเฮ้ยเหมือนภาพจะแปลกๆนะรอบนี้เอ้าสรุปชนะนะเว้ยโกเลมแบกไอ้เหี้ย เอาเรียบร้อยเหมือนชนะเกมหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยครับเกมนี้เราได้แชมป์เฉยเลยด้วยความฟลุกนะเนี่ย <laughs> จริงๆเรามีโอกาสได้ที่สามอยู่นะเออแต่เกมนี้มันฟลุกนะครับคนอื่นเขาเลือดเหลือน้อยแล้วเราเลือดเหลือเยอะไงมันก็เลยมาถึงตรงนี้ได้นะครับบอร์ดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็คำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยไปณที่นี้ด้วยลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ Kog'Maw reroll เป็นอีกหนึ่ง comp ที่เล่นได้เลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น comp เล่นเอา top four เฉยๆนะไปเอาที่หนึ่งที่สองอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน